สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับอุ๋ยนะคะ ในช่อง Style aui เนาะก็วันนี้อุ๋ยมาถ่ายข้างนอกพอดีว่าในห้องถ่ายวิดีโอปกติในห้องที่อุ๋ย ถ่ายคลิปเนี่ยมันไม่ว่างนะตอนนี้ใช้งานอยู่ ก็ วันนี้เนาะอุ๋ยจะมากราฟแอสโตมอนเนาะพอดีว่าอุ๋ยได้แอสโตมอนมา สองหน่อนะคะ วันนี้ก็เลยจะมากราฟกับเจ้าต้นเอ่อจับกับเจ้าตอสามเหลี่ยมนะคะ ก็เจ้าตอสามเหลี่ยมเนี่ยอุ๋ยซื้อมาประมาณ เอ่อหลายสัปดาห์แล้ว แต่ว่าลงกระถางได้ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะคะ แล้วก็รากตอนนี้เดินเรียบร้อยเนาะดูดอาหารขึ้นมาเลี้ยงลำต้นเรียบร้อย วันนี้อุ๋ยก็เลยลองเอามากราฟดูนะคะ ส่วนต้นนี้ก็คือลองกราฟไปแล้วเนาะแต่ว่ายังไม่เสร็จ ก็เดี๋ยวอุ๋ยจะมากราฟอีกต้นหนึ่งให้ดูนะคะ ก็ใบมีดที่อุ๋ยใช้เนาะคือปกติอุ๋ยไม่ได้ใช้ใบมีดนี้นะคะ อุ๋ยใช้เอ่อเป็น มีดแกะสลักนะคะ แต่ว่าคือมันใช้มานานแล้วแหละ มันก็เลยไม่คมเนาะไม่ค่อยคมแล้ว อุ๋ยก็เลยลองซื้อใบมีดโกนขนนกเนาะมาใช้ดูก็คมดีค่ะ จากการที่อุ๋ย เอ่อตัดไปแล้วเนาะหนึ่งต้นเดี๋ยว เราก็มาเริ่มกันเลยค่ะ ก็เราตัดส่วนบนนะคะ ส่วนบน คือดันเข้าไปเขาก็ ค่อนข้างจะขาดแล้วแหละ เพราะว่า ใบมีดคมมาก โอเค ก็จะได้มาประมาณนี้เนาะ แล้วก็ อุ๋ยจะเอา น้ำยางของเขานะคะ มาป้ายเพื่อให้มันไม่แห้งจนเกินไปเนาะ เพราะว่าถ้าแห้งเกินไปมันอาจจะ เอ่อ เนื้อมันอาจจะไม่ผสานกันได้นะคะ ก็อุ๊ย อย่างนี้แล้วกัน โอเค แล้วเราก็ตัดข้างนะคะ แต่งข้าง อืม ข้างนู้นจะเยอะไปหน่อย ค่ะ แล้วก็ อันนี้คือหน่อเนาะ หน่ออุ๋ยจะเด็ดหน่อเล็กนี้ออกนะคะ แล้วเดี๋ยวจะลองใช้เปอเรสเกีย กราฟดูอีกหนึ่งอันนะคะ อันนี้นี่ค่ะ อุ๋ยก็จะเอาอันนี้มากราฟ ตรงโคนนะคะ เราก็ ตัดออก นี่นะคะ ตรงกลางตรงนี้ก็คือเอ่อท่อน้ำเลี้ยงนะคะ เราเอาท่อน้ำเลี้ยงนะคะ วางให้ตรงกันค่ะ โอเค นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ วางตรงกันแล้ว แล้วก็สกอตเทปนะคะ เราจะใช้สกอตเทป หนึ่งอัน แล้วเราก็ เอาอันสั้นๆอีกหนึ่งอันนะคะ มาแปะไว้ตรงกึ่งกลางของสกอตเทปอันยาว แบบนี้นะคะ มันจะทำให้ตรงนี้มันไม่เหนียวนะคะ เนี่ยค่ะ ทำให้ตรงนี้สกอตเทปตรงนี้มันไม่เหนียวเนาะ อ่ะ เราก็ลองมาแปะดู ก็ แปะลงไปอย่างนี้นะคะ การที่เราใช้สกอตเทป เอ่อ หรือบางทีอุ๋ยเห็น เอ่อ บางท่านเขาก็ใช้เชือกนะคะ แต่ว่าอุ๋ยไม่ถนัดก็เลยใช้สกอตเทป แปะลงไปแบบนี้นะ แล้วก็อีกอันนึงก็แปะอีกฝั่งนึง นี่เนาะ คือการที่เราเอาสกอตเทปแปะเพื่อให้ เอ่อ กดตัวหน่อข้างบนนะคะ ให้ติดกับตัวตอนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ย ถ้าเราไม่ ไม่ ไม่ใช้สกอตเทปหรือไม่ใช้เชือกอะค่ะ เวลาที่ เอ่อ เนื้อไม้มันแห้งอะค่ะ คือเขาจะไม่ประสานกัน มันจะเป็นในลักษณะแบบอย่างเงี้ยค่ะ มันจะไม่ติดกันเนาะ แต่ว่าถ้าเรากดไว้มันก็จะแนบกันสนิทแบบนี้ แล้วก็ทำอีกอันนึงด้วย กดไม่ต้องกดแน่นมากนะคะ เอาแค่ว่ามันอยู่ก็พอแล้ว เพราะว่าถ้าแน่นมากเดี๋ยวไม้จะช้ำ โอ้ พอดีว่า มีหน่อ ยังโดนตัวหน่อตรงนี้เนาะ ก็จะใช้สกอตเทปแปะไว้ตรงกลางอีก เวลาที่แกะออกมานะคะ มันจะได้ไม่ติดค่ะ คือเราจะได้ดึงเบาๆ คือลอกแค่ตรงข้างๆก็ออกแล้วเนาะ ตรงนี้จะได้ไม่ติดสกอตเทป เอ่อ อันนี้อุ๋ยจะดึงออกใหม่เนาะ เวลาใช้สกอตเทปแบบนี้ข้อควรระวังเนาะ จากการกราฟครั้งที่แล้วของอุ๋ยอะ คือ ต้องระวังตอนที่รดน้ำเราไม่สามารถที่จะรด ให้โดนสกอตเทปได้เนาะ ก็คือรดพยายามรดที่โคนต้นของเขาอะค่ะ เพื่อไม่ให้สกอตเทปเนี่ย เวลาที่เขาโดนน้ำแล้วมันจะหลุดง่ายเนาะ แล้วก็เวลาที่เรากราฟอะค่ะ เราอย่ารดจากข้างบน เพราะว่าเดี๋ยวแผลเนี่ยมันจะเน่านะคะ แผลที่เราตัดเอาไว้อาจจะเน่าได้ แล้วก็ทำให้มันเอ่อกราฟไม่ติดนะคะ Stop ตอนนี้เราก็เหลือหน่อเล็กอีกหนึ่งหน่อนะคะ ก็อุ๋ยจะลองกราฟกับเจ้าเปเรสเกีย เนาะ อุ๋ย อุ๋ย อุ๋ยเก็บเปเรสเกียมาเนาะ หนึ่ง หนึ่งก้าน เดี๋ยว แต่ว่าต้องลงดินก่อนเนาะ เพราะว่ายังไม่ได้ลงดิน คือคราวที่แล้วอุ๋ยลองกราฟเปเรสเกียไปแล้วหนึ่งครั้งเนาะ แล้วก็ยังไม่ได้ลงดิน อุ๋ยตัดมาแล้วอุ๋ยก็ค่อยลงดินนะ มันก็สามารถ เอ่อ กราฟได้เนาะ ก็เริ่มติดแล้วนะคะ สองสัปดาห์ สัปดาห์แรกประมาณสัปดาห์นิดๆก็เริ่มติดแล้ว เดี๋ยววันนี้อุ๋ยจะ มากราฟ ก็เดี๋ยวเราลงดินก่อนเลยนะคะ แล้วค่อยกราฟก็เหมือนเดิมค่ะ อุ๋ยก็จะใส่หินภูเขาไฟลงไปก่อนนะคะ คือวันนี้อุ๋ยใช้กระถางพลาสติกเนาะ ปกติอุ๋ยจะใช้กระถางดินเผา แต่เนื่องจากว่าเจ้าเปเรสเกียค่อนข้างจะชอบน้ำมาก ถ้าเราใช้กระถางดินเผาอะจะทำให้เราอะรดน้ำบ่อย แต่ถ้าเราใช้กระถางพลาสติกอะเราก็ จะรดช้านิดนึงนะคะ จะใช้เวลา ยืดยาวขึ้นนิดนึงในการรดน้ำ ใส่ดินที่ผสมปุ๋ยกับสตั๊กเกอร์จีนะคะ ค่ะ แล้วก็ ลงได้เลย นี่เนาะ คือเสร็จแล้วมันไม่ค่อยอยู่ค่ะ เราก็ เอ่อ ต้นเปเรสเกียค่อนข้างจะสูงใช่ไหม มันก็จะไม่ค่อยอยู่ เราก็จะใช้หินก้อนใหญ่ๆหน่อย เวลารดน้ำก็จะรดง่ายหน่อยนะคะ ใช้หินก้อนใหญ่เพื่อประคองลำต้น เพราะว่าคราวที่แล้วอุ๋ยใช้หินอันเล็ก แล้วเวลารดน้ำเนี่ยหินกระเด็นออกหมดเลยนะคะ ก็เลยคราวนี้ก็เลยใช้ก้อนใหญ่ดีกว่า โอเค อันนี้เราก็ลงกระถางเรียบร้อย ตอนนี้เราก็จะมา กราฟกันนะคะ ก็จะใช้ใบมีด อันเดิมก่อนเนาะ ก็ หวีจะตัดประมาณนี้ เปเรสเกียต้องระวังหนามนิดนึงเนาะ เพราะว่าเขามีหนามทั้งตรงโคนใบที่ใบเนาะ แล้วก็มีหนามใหญ่ๆด้วยนะคะ นี่ก็จะ ตัดอันนี้ออก แล้วก็จะบีบใบอย่างนี้นะคะ แล้วเขาจะมีน้ำออกมา วีก็จะมา ถูๆเพื่อให้เขามีน้ำตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัด แต่ง คือจริงๆเขาบอกว่าเวลาที่กราฟ เอ่อ เราจะใช้ ตอที่แก่ไปก็ไม่ได้ ใช้ตอที่อ่อนก็ไม่ได้เนาะ ต้องควรกลางๆ เดี๋ยวจะตัดออกอีกนิดนึง มันค่อนข้างสูง โอเค พยายามตัดให้ตรงๆนะคะ แล้วก็แต่งข้างๆนะคะ โอเค ก็ถ้า ดูแห้งๆ ก็ เติม ยางอีกนิดก้นหน่อ วิก็จะตัด คือตรงนี้ค่ะมันบุ๋มลงไปเยอะ เราอาจจะต้องตัดเยอะนิดนึงเนาะ เพื่อให้ถึง เอ่อ ตัว ท่อน้ำเลี้ยงเขานะคะ อืม อันนี้ยังไม่ถึง โอเค นี่ได้แล้วนะคะ แล้วเราก็เอาท่อน้ำเลี้ยงประกบกันไว้ แต่เวลากราฟเปอเรสเกีย อุ๋ยว่ามันจะยากกว่านิดนึง เพราะว่าไอตัว เอ่อ สกอตเทปเนี่ยจะติดไม่ค่อยอยู่ อ้อ ร่วง เราก็เอาสกอตเทปนะคะ เหมือนเดิม ตัดสกอตเทปมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ตัดส่วนสั้นมาอีกหนึ่งส่วนนะคะ แล้วก็เอาแปะเอาไว้บริเวณกลาง แบบนี้เนาะ คือมันอาจจะไม่ได้ ติดมาก แต่เราก็ พยายามทำให้มันตรงที่สุด นะ ก็จะประมาณนี้ เพราะ ด้วยความที่ตอมันเล็กมันวางแล้วมันวางยาก วางไม่อยู่ อาจจะเป็นเพราะว่าอุ๋ยตัดเบี้ยวด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเล็มเล็มใหม่อีกทีหนึ่ง เราดึงใบออกก็ได้นะคะ จะได้ติดง่ายๆขึ้น
ไม่ ได้ไม่ได้ถ่าย
ก็อันนี้เนาะอยู่แล้ว คือมันค่อนข้างยากนิดนึงเนาะเจ้าเปอเรสเกีย เพราะว่ามันจะเป็นต้นเล็ก ตัวตอเขาจะเล็กนะคะ ก็ต้นเปอเรสเกียเนี่ยก็จะต้องคอยระวังนิดนึงเนาะเวลาที่ เออจริงๆทุกต้นแหละ ระหว่างที่เรากราฟทิ้งเอาไว้อะค่ะ ถ้าสมมติว่าเขามีหน่อ มีหน่อหรือว่าแตกกิ่งมานะคะ ก็ให้เราเด็ดออกเนาะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยน้ำอ่ะมันจะไม่ขึ้นไปเลี้ยงที่ยอดนะคะ มันจะไปเลี้ยงที่กิ่งหมด ดังนั้นเนี่ยเราอ่ะจะต้องดึงออกนะคะ ค่ะ ก็อุ๋ยก็จะทิ้งไว้ในที่ร่มนะคะ สองสัปดาห์เนาะ สิบสี่วัน เอ่อ ก็จะเริ่มลองมาจับจับดูก็น่าจะเริ่มติดนะคะ เขาหน้าตัวตอกับตัวยอดเขาน่าจะเริ่มติดกันแล้วเนาะ ถ้าติดกันแล้วเราก็ค่อยๆดึงสกอตเทปออกนะคะ ก็ระหว่างนี้ก็รดน้ำตามปกติค่ะ ส่วนเจ้าเปอเรสเกียเนี่ยเดี๋ยวอุ๋ยจะรดน้ำเลยนะคะ แล้วก็ คอยรดน้ำบ่อยๆนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้อากาศค่อนข้างร้อนเนาะ แล้วก็เจ้าเปอเรสเกียเนี่ย อุ๋ยยังไม่เคยเจอเขาเน่าเลยเนาะ เออ แล้วเขาค่อนข้างที่จะชอบน้ำ อุ๋ยก็จะรดบ่อยๆนิดนึง ส่วนเอ่อตอสามเหลี่ยมเนี่ยอุ๋ยก็จะรดน้ำปกตินะคะ เพราะว่ารากเขาเดินเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ก็ คลิปนี้เนาะ ก็อุ๋ยฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกด ซับสไครบ์ นะคะ ถ้าใครสนใจดูคลิป เอ่อ ที่อุ๋ย กราฟเจ้าเปเรสเกียนะคะ คลิปเต็มๆนะคะ ก็เอ่อ ติดตามดูได้ค่ะใน เอ่อ อุ๋ยลงไปแล้วนะคะ ก็ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ